สวัสดีค่ะ ไปเดอะมอลล์มานะคะ วันนี้จะมารีวิวเยมโรค่ะ ก็จะเป็นเยมโรนะ มีแท็กนะคะ แท็กของยี่ห้อ Chanel นะคะ ต่อไปเป็นเยมโรไส้สีขาว อันนี้ไส้รสส้มนะ รสส้มของ Chanel อันนี้ของ Get Away Now You มั้ง ไม่รู้ ไม่ค่อยสโลนะ แต่อันนี้จะสโลกว่า ค่ะ ต่อไปจะเป็นลูกอม เป็นลูกอมนะ น่ากินอะ ไส้สีส้ม แพ็กเกจเขาเป็นอย่างนี้ แพ็กเกจของเจ้าลูกอมเนี่ย เขาใส่ไว้อย่างเงี้ย โอเค อ่านว่าอะไรไม่รู้อ่ะ อันเนี้ย ค่ะ ก็ขายต่อเหมือนกันนะ ไปซื้อมาแล้วก็มาขาย ขายถ้าสมมติว่าขายนะ เราขายเยมโรทั้งสองอันเนี่ย เราขายอันนึงนะ อันละ 140 เยมโรอันใหญ่นะ อันละ 140 บาท สองอันก็ 180 จริงไหมล่ะ เออ และอันนี้เราขาย 20 บาท มันมาสโลว์ด้วยไง แล้วเราก็ซื้อมาแพงด้วยไง เราซื้อมา 40 นะ ค่ะ ก็ขาย อันนี้ขาย 100 เอ้ย อันนี้ขาย 20 บาท 20 นะ อันนี้ขาย 140 บาท อันนี้ขาย 140 มีแท็กค่ะ ของ Get Away ค่ะ กับของ Chanel นะ ก็ขายนะคะ สั่งเข้ามาได้นะคะ ID Line SHKFF นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย